โพลินกินไอตัวนิ่มเนี่ยโอ้โหแบบคือคือ
ทำไม
ข้อเนี้ยคือแบบเป็นประเด็นมากเขาไป search มาไอตัวโพลินกินเนี่ยแปลว่าอะไร
อ๋อ
แพงโกลินไม่ใช่โพลินกินแพงโกลิน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับโดนัท dmj นะคะ วันนี้ก็อยู่กันในรายการ Just Chair ก็แค่แชร์ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น อี พี แรกเลยนะคะ แล้วหัวข้อที่โดนัทจะมาพูดนี้ก็คือการสอบ onet ม.สาม ซึ่งถ้าไม่ใช่เด็กม.สามก็คงไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาแชร์ ใช่ไหม แล้วการสอบ onet เนี่ยมันก็เป็นการวัดระดับของเด็กทั่วประเทศค่ะ เป็นเด็กทั่วประเทศทั้งม.สาม เลยเป็นแบบวัดมันสมองว่าเราแบบจะโง่หรือว่าจะฉลาดนะคะ ซึ่งโดนัทก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่โง่นั่นแหละ <laughs> ค่ะโดนัทก็จะมาพูดถึงวันแรกเลยที่สอบกันเป็นวิชาคณิต ใช่ ซึ่งหลายคนแบบออกมาบ่นกันเยอะมาก คนรีทวิตแบบเยอะมากนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไปหนักที่อิงนี่แหละ เพราะแบบ ที่สุดเลยเว้ยแกจริงๆ โอเค งั้นเรามาเริ่มวิชาแรกกันเลยค่ะ วิชาแรกก็คือคณิต แฮ่
ทำไมอะวิชาคณิตวิชาเลขอะเหรอทำไมอะ
อืม วิชาคณิตนั่นแหละ นี่จะเล่าให้ฟัง คือมันมีข้อหนึ่งข้อสุดท้ายใช่ไหมว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวนสัตว์ ประมาณว่าแบบผู้ใหญ่กับเด็กรวมกันแล้วได้เท่านี้นะแล้วตั๋วผู้ใหญ่เท่านี้นะ
เป็นสี่คน อ๋อ
เด็กเท่านี้นะ แล้วมีเด็กเข้าฟรีอีกนะ แล้วรวมกันได้เท่านี้
ก็ไม่ยากไง
แล้วมันต้องเป็นยังไงนู่นนี่นะโอ้โหแบบคือโจทย์แบบซับซ้อนวุ่นวายมากเวอร์ยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าอนาคตหนูอีกอะจริง
ไม่ขนาดนั้น
จริงจริงคือที่เฉลยที่หนูไปดูในทวิตใช่ไหมมันตอบสี่ร้อย
ไม่หวั่นใครเฉลยมา
ก็คงจำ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 ข้อสอบมาแล้วก็แบบมานั่งคิดมั้ง
อ๋อ
ตอบสี่ร้อย
จำได้โดยจำว่า
ไม่รู้หนูยังไม่รู้เลยเอาเวลาไหนไปจำคือให้เวลามาชั่วโมงครึ่ง
แค่สอบตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้ว
ใช่ คือหนูอ่านโจทย์ใช่ปะอย่างแรกที่หนูตัดสินใจแล้วคำแรกที่ผุดออกมาในหัวหนูรู้ป่ะคืออะไร
อืม
เท
เออ
เทคือทิ้งเลยอ่านจบแล้วตัดสินใจเทเลยแล้ว
อ่านข้อนี้ไม่เอาข้าม
แล้วสิ่งที่หนูจะทำต่อก็คือสุ่มตัวเลขมาสามเลขแล้วตอบเลย
จริงว่ะ
จริงดิ <laughs> มันตอบสี่ร้อยใช่ไหมแต่หนูสุ่มมาสามแปดศูนย์สามร้อยแปดสิบ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว
อืมก็ผิด แต่ไม่เป็นไรก็ทำใจอยู่แล้วว่าเออมันก็คงผิดแหละเพราะว่าคิดไม่ได้
มันก็แค่เอาโคโคราคามาบวกกัน
หนูทำไม่ได้ไงหนูทำไม่ได้ไม่มันไม่ได้แค่ราคาเหมือนกันไงมันมีทั้งเด็กที่เข้าฟรีไง
ก็ไม่บวกไง
ไม่เธอไม่เข้าใจเธอไม่ได้อยู่ในห้องสอบเธอไม่เข้าใจ
แล้วจำได้ไหมข้อสอบข้อสอบมันถามเลยอยากรู้เลยสักอยากรู้
เนี่ยจำไม่ได้แล้วมันมันอะไรของก็ไม่รู้แล้วก็มีข้อหนึ่งเป็นข้อขนมปังขนมปังลูกเกดกับขนมปังไส้ครีมคืออยากรู้ว่าหนูจำเป็นต้องรู้ไหมว่าขนมปังลูกเกดกับขนมปังไส้ครีมอ่ะอันไหนมันจะเยอะกว่ากันอ่ะคือถ้าหนูจะซื้อหนูก็ซื้อไปเลยหนูไม่ต้องมานั่งนับรู้ปะ
สรุปวิชาเลขยาก
ยากแต่ว่าน่าจะง่ายที่สุดในสี่วิชาที่สอบแหละ
ตอบ เหรอ
จริงสงสัยมากเลยคนที่แบบเอามาเฉลยอะจำออกมาได้ยังไงอะ
เออ
เอาเวลาไหนไปจำอะโคตรเก่งอะ คือแค่ลำพังอ่านโจทย์ก็แบบโอ้โห
ส่วนใหญ่โจทย์มันจะเป็นแบบวัดมันสมองนะมันจะไม่ได้วัดวิชานั้นเท่าไหร่วิชานี้แค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มันสมองอีกเยอะมาก
ภาษาไทยออกตรีโกณมิติ เอ้ยคือคือมันก็ไม่ได้ออกคำนวณอะไรอย่างนั้นหรอก
อ๋อตรีโกณมิติ
ใช่มันเป็นคำคำศัพท์บัญญัติอะไรอย่างนี้ตรีโกณมิติซึ่งคณิตไม่มีแต่ภาษาไทยออกตรีโกณมิติ
ก็เขาวัดไงเขาวัดเซนไง
ฮัลโหลภาษาไทยออกตรีโกณน้ำมันหอมระเหยตัวปัญหาเลยอ่านแล้วเครียดแทนเขาบอกว่าคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยนะคะถ้าใครเครียดมากๆให้พกติดตัวไว้เวลาดมเนี่ยมันจะแบบว่าช่วยคลายเครียดค่ะซึ่งหนูอ่านแล้วหนูเครียดแทนเลย
ทำไม ทำไมมาถามว่าอะไร
ถามอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยที่คลายเครียดนี่แหละหนูอ่านแล้วหนูแบบ
เดี๋ยวก่อนไม่รู้สักข้อเลยเหรอ
มันก็รู้บ้างมันก็มีรู้บ้าง
ได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ถามวิชาเลข
เลขเหรอห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็อาจจะไม่ถูกด้วย
ใช่ ไม่มันก็มีข้อที่แบบเออทำได้อะไรอย่างนี้ มันก็ นั่นแหละ ไทยอ่ะโดยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่แล้ว วิชาอื่นได้เกรดสี่วิชาเนี้ยฉุดมาได้เกรดสาม
เป็นคนไทยแต่ภาษาไทยเกรดสาม
หนูก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันภาษาไทยแบบโดยส่วนตัวไม่ชอบอยู่แล้วพอมาอ่านใน onet ปุ๊บเกลียดเกลียดยิ่งไปอีกคือแบบว่าโจทย์นี้แบบยาวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แบบยาวมากแบบโอ้โห
ยังไง เช่น
บอกอยู่ว่าโจทย์มันยาวแค่ไหนจำได้ไหม หนูก็จำไม่ได้ไงต่อไปวิชาภาษาไทยไม่เท่าไหร่มาดูวิทย์
ทำไม
วิทย์หนูนึกว่าแบบคนออกข้อสอบเป็นเป็นเกษตรกร
ทำไม
<laughs> แล้วข้อสอบวิทย์ประหนึ่งว่าหนูแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์อะนึกออกปะ
อ่า
แบบต้องมานั่งวิเคราะห์พันธุกรรมพันธุกรรมแยกเซลล์นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้
ก็วิทย์เนี่ยเหรอวิทย์ก็เซลล์ไง
วิทย์ก็วิทย์นั่นแหละแต่เอ้ยไม่ไม่มีออกเรื่องเซลล์ไม่มีออกเรื่องเซลล์
อ้าว
ไม่มีออกเรื่องเซลล์
แล้วเรื่องอะไร
ออกเรื่องเกษตรกรรม <laughs> ดินอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีเคมี
ยังไง ก็วิทย์ไง เคมีในดินไงใช่ไหม
มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ยากยากบอกคำเดียวยาก
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
วิทย์เหรอ
ทำ
ส่วนใหญ่ได้แค่ข้อฟิสิกส์อะ
ข้อฟิสิกส์
ไม่ใช่ว่าจะถูกด้วย ก็เดาบ้าง รู้รู้สูตรนะแต่ทำไม่เป็น
อ้าวก็แทนค่าในสูตรไง
รู้สูตรแต่ทำตอบไม่ได้ไม่คือมันแทนออกมาแล้วมันไม่มีคำตอบไง
อ๋อ สูตรผิดไง
ไม่ใช่อะ
ก็ไม่มีคำตอบก็ผิดสูตรไง
บ้า ใช่เหรอเนี่ยสูตรแรงพยุงใช่ป่ะเขาให้หาแรงพยุงหนูก็จำจำมาอย่างดีเลยแรงพยุงชั่งในอากาศลบด้วยชั่งในน้ำใช่ไหม
คำนวณไม่ ใช่เหรอไม่รู้จำไม่ได้
ใช่ ชั่งในอากาศแล้วก็ลบชั่งชั่งในน้ำ เอฟ วี เท่ากับ พี วี จี เอฟ วี ชั่งในอากาศลบชั่งในน้ำใช่ไหมหนูก็อ่านโจทย์ใช่ปะอ้าวแล้วไม่ให้ชั่งในอากาศไม่ให้ชั่งในน้ำมาแล้วหนูจะหาย
เขาอาจจะต้องวิเคราะห์
หนูก็เลยแบบ เดาเลย ง่ายดีไม่ไม่มันมีนี่แบบหลักการแบบมีหลักการหน่อยนะข้อที่ยาวที่สุดอะถูก
เนี่ย
จริงข้อที่ยาวที่สุดอะถูกอ่ะถ้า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 แบบ
เข้าใจได้เหรอ
ถ้าแบบขี้เกียจอ่านยาวๆจำจี้ จำจี้มากเขือปอกแปะกะเท้าหน้าแว่นพายเรือออกอ่านอยู่ที่ไหนเอาข้อนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนและไอ้ข้อที่ยาวที่สุดสมมติมันมันมีหลายอันแล้วข้อสุดท้ายมันเขียนถูกทุกข้อล่ะ
ตอบถูกทุกข้อ
ใช่
ทำไมอะ นี่มันมีข้อหนึ่ง ผิดทุกข้อ ตอบอันนั้นเลยแบบไม่มีข้อใดถูกน่ะหนูตอบอันนั้นเลย
ใช่
ไม่คิดด้วยก็ส่วนใหญ่เวลาแบบมีโจทย์อย่างนี้แล้วมันเขียนถูกทุกข้อแปลว่าถูกทุกข้อ
ใช่อะจากประสบการณ์ที่ทำมา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จริงนี่แล้วหนูจะบอกอะไรให้ขนาดมาวิดแล้วใช่ปะน้ำมันหอมเลยเหยมันยังตามมาป่วนหนูอยากคิดดูดิ นี่ขนาดข้ามวันมาแล้วนะเนี่ยมันยังตามมาจากภาษาไทยมหาวิทย์เพื่อมาหาหนู ทำไมอ่ะ <laughs> เอาไปวิชาต่อไปใช่ไหมวันที่สองเออวันที่สองก็วิทย์เนาะแต่วิชาสุดท้ายอันนี้คือแบบที่สุดเลยที่สุดเลยไว้แกแบบที่สุดเลยไว้แกอังกฤษ
วิชาอะไร อังกฤษนี่นะ
พลการไม่แบบยาวเป็นหน้ายาวกว่านะคนอีกยาวแบบโอ้โหนึกว่าแบบบ้านเขาผลิตต้นยูคาลิปตัสอะไรนึกออกปะแบบแบบ
ทำไม ยังไง
กระดาษ
เออ
โจทย์หมดเลย
ทั้งแผ่น
ช้อยมาอยู่อีกหน้าหนึ่ง
โจทย์หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อ แบบไม่ใช่หนึ่งข้อแต่มันเป็นแบบ พารากราฟอะแล้วอาจจะมีแบบให้อ่านแล้วก็ตอบสองสามข้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าให้ให้อ่านอ๋อ แล้วให้ตอบสองข้อ สองสามข้อ
แล้วแบบยาวเป็นหน้านึกออกปะ ติวเตอร์เขาสอนมาใช่ไหมแบบเออให้ไปอ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยกลับไปอ่านพารากราฟใช่ให้อ่านโจทย์ก่อนให้แบบรู้ว่าถามอะไรใช่ไหมหนูก็ไปอ่านไปอ่านโจทย์แล้วนะ
อ่านในเรื่องอ่า อ่า อ่า
อ่านแล้วก็แปลไม่ออก
แปลคำถามไม่ออก
แปลคำถามไม่ออกแล้วหนูแล้วหนูก็ลองไปอ่านในเรื่อง
เดี๋ยวก่อนแค่คำถามแปลไม่ออกเลยเรื่องอ่านออก
แปลคำถามแปลคำถามไม่ออกอ่านอ่านไปอ่านในเรื่องก็อ่าน แล้วก็อ่านคำถามอีกรอบนึงแล้วก็กลับไปอ่านเนื้อเรื่องอีกรอบนึงสรุปก็เดาเหมือนเดิม
อ่ะ สรุปอ่านทำไม
<laughs> นี่แล้วอะไรนะโฮลินกินไอตัวนิ่มเนี่ยโอ้โหแบบคือคือ
ทำไม
ข้อเนี้ยคือแบบเป็นประเด็นมาก
ยังไง
โฮลินกินไอตัวนิ่มไอตัวนิ่มอะแล้วมันมีใน
อ่ะ เออ
paragraph ซึ่งแปลออกประมาณสองสามศัพท์
อ่ะ
paragraph อยากเป็นหน้าหนูแปลออกแค่สองสามศัพท์สองสามคำ
อ่ะ
แปลออกคำว่าตัวเล็ก ตัวเล็กๆหูเล็กๆตาเล็กๆแล้วมันมี
อ่ะ
choice มาไอตัวนิ่ม
อ่ะ
เม่น
มี
แล้วก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
เออนั่นแหละมันมีตัวหนึ่งเป็นจมูกยาวๆอย่างนี้
โอ้ยอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะ
พูดแล้วจะแบบร้องไห้
ทำไมอ่ะ
เฉลยอะ
เนี่ย
ตอบตัวนิ่ม แล้วโจทย์ไอ้แล้วพารากราฟอะ
เฉลยตอบตัวนิ่ม
ใช่พารากราฟเป็นตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
เข้าใจไหมว่าตัวเล็กๆตัวนิ่มมันไม่เล็กไง คือแม่หนูเล็กกว่าอีกอะ
อ๋อ
ไอตัวนิ่มคือหนูไปอ่านในทวิตใช่ปะเขาบอกว่า
เขาอาจจะหมายถึงเม่นทั่วไปว่าที่เราเห็นเนี่ย
ไม่ไม่เป็นเม่นเลี้ยงในรูปเป็นเม่นเลี้ยงเม่นแบบเล่นตัวเล็กๆใช่
เม่น เม่นเลี้ยง ตัวเล็ก
อะไรนะ
เฉลยออกตัวนิ่ม
ใช่เฉลยเอาตัวนิ่ม
รู้ได้ไงว่าเฉลยออกตัวนิ่ม
ไปดูในทวิตมาเขาไป search มาไอตัวโพลิงกินเนี่ยแปลว่าอะไร แพงโกลินไม่ใช่โพลิงกินแพงโกลินแพงโกลินว่ามันแปลว่าอะไรมันคือตัวนิ่มแล้วเขาก็มาด่าว่าแบบตัวตัวนิ่มบ้าน
อ๋อ ทำไม อ่ะ
บ้าน father เธอเหรอแบบเคยเห็นแต่ตัวใหญ่เท่าตัวเงินตัว ตัวนิ่มมันตัวใหญ่ไง แต่ว่าเฉลยมันออกตัวนิ่มไงคือมันเขียนว่าแพงโกลินไงซึ่งเราไม่รู้ว่าแพงโกลินแปลว่าอะไรมันเหมือนเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์อะนึกออกปะ
เออ อ่าแพงโกลินเนี่ยเขาถามว่าไอ้แพงโกลินเนี่ยให้ทายว่ามันคือตัวอะไรแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
ใช่บอก ใช่เราไม่รู้มันคือตัวอะไร
แล้วมันเขาก็อธิบายลักษณะมันว่ามันตัวเล็กอย่างงู้นอย่างนี้งั้น
ใช่
แล้ว choice
แล้วเขาใช้เป็นรูป
choice เป็นรูปให้เราเลือก
ให้เป็นรูปมา
เราก็เดาว่าเห็นมันเขียนว่าตัวเล็กเราก็เลยเดาว่าเป็นเม่น
เพราะมันตัวเล็กไม่เลี้ยง
เออสรุปออกมาปุ๊บ
ตัวนิ่ม
เราไป search แพงโกลินแล้วนั่นออกมาเป็นตัวนิ่มเลย
อีนิ่มเป็นอีนิ่ม
อ๋อรู้เลยว่ามันเล็กตรงไหนวะ
ใช่ คือมันเล็กยังไง
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วโอเค อืม
ตัวเล็กๆไงทุกคนจับใจความไอ้ตัวเล็กๆไง
ทุกคนตอบเม่นหมดเลย
ส่วนใหญ่ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอบเม่น คือเม่นมันดูแบบน่ารักกว่าเยอะแล้วตอนนี้หนูแบบอยากจะฆ่าไอ้แพงโกลินมากๆเลย มันทำให้พวกหนูดูโง่อะนึกออกไหม มันทำให้พวกหนูดูแบบมีเขาอะแล้วมันมีคำหนึ่งที่เป็นแบบ many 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 อะไรสักอย่างอะ
อืม
หนูนึกว่าแบบเม่นมันมีหนามเยอะไงแบบนึกว่าไอ้คำนั้นมันแปลว่าหนาม
อืม
ถ้าแบบมีหนามเยอะเออคุณตอบเม่นแหละเออก็ตอบเม่นไป
อืมแล้ว
แล้วเป็นไงแพงโกลินตัวนิ่มคือไรตัวเล็กๆคือไร แบบโอ้ปวดหัวแซลมอนเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนอังกฤษเป็นพารากราฟออกเรื่องการเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนนักวิทยาศาสตร์จะเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนพันธุ์ใหม่
เออ อืม
เพื่อ
ทำไม
เพื่อ อังกฤษออกเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนเป็นภาษาอังกฤษศัพท์วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นหนูจะรู้ไหม แค่คำโอ้จะตายคือถ้าจะเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนใช่ไหมไม่ต้องมาบอกหนูก็ได้นึกออกปะ
อืม
มีอันนึง
อืม
สามีวิกกี้หายไปแจ้งความ
ทำไม
คือประมาณว่าแบบสามีหายใช่ไหมแล้วก็ไปแจ้งความแล้วตอนสุดท้ายอ่ะเหมือนวิกกี้
อ่า
คือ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 หัวข้อเรื่องมันเป็นเขียนว่าเรื่องโจ๊กโจ๊ก
เดี๋ยวจบ
ขอถามหน่อยว่าหนูจะขำกับเขาไหม
ทำไม
โอ้โห
ยังไง
คือแบบสามีหายแล้วแบบมาหาตำรวจใช่ปะคือเอาง่ายๆนะถ้าสามีหายใช่ปะไม่ต้องไปหาตำรวจไปหาสทศเลยง่ายกว่าแก้โจทย์จบ
เออ
นึกออกไหมไม่ต้องไปหาตำรวจ
แล้วโจไปถามอะไรงง
ก็คือโจทย์มาถามว่า ทำไมวิกกี้ถึงถึงพูดกับตำรวจว่า รู้ได้ไงว่าฉันอยากได้สามีฉันคืนอะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่าเดี๋ยวนะจำไม่ได้ ทีนี้คนก็เลยไปโพสต์ในทวิตว่า
ว่า
ถ้าถ้าสามีหายแล้วมันก็เป็นโอกาสดีแล้วไงก็หาผัวใหม่สิง่ายกว่า หนูก็แบบเออก็จริงอ่ะไม่งั้นไม่ต้องลำบากลำบากพวกหนูไม่แบบตามหาสามีให้หรอก พารากราฟแบบยาวมากยาวทุกข้อแล้วก็มีเรื่องไอ้นี่ทำขนมปัง
อืมทำไม
ก็คือ เพาะพันธุ์ปลาแซลมอนแล้วก็ต้องมานั่งทำขนมปังเป็นวิธีขั้นตอนการทำขนมปัง
อืม
ให้เนื้อเรื่องมาใช่ปะ
อืม
เนื้อเรื่องตัดทิ้งเลยไม่อ่าน มันยาวเกินไม่อ่าน มันยาวเกินไม่อ่านมาอ่าน choice อ่าน choice
เดี๋ยวอ่านช้อย
ว่า มันเป็นวิธีการทำขนมปังใช่ปะหนูก็อ่านใช่แล้วมันมีข้อหนึ่งให้อบ bake bake one hour
อืม
bake one hour fifteen fifteen minutes ใช่ปะเอ้ยข้อนี้อบข้อสุดท้ายแน่นอนอันนี้ต้องเป็นแบบเรียงลำดับเหตุการณ์นึกออกปะ
อ่ะ อืม
อันเนี้ยเป็นอันสุดท้ายแน่นอนไปดู choice อันนี้อันสุดท้ายทุกข้อเลย
ก็เราก็ต้องหาอีกสองขั้นตอนว่าทำอะไรเงี้ย
ใช่
มันคือมีเรียงหลายขั้นตอน
ใช่
อ๋อแล้วเราก็กะจะเอาว่าจบที่
หนูหนูก็เลย
bake แน่นอน
เออ bake ทุกอันเลยใช่
แต่ choice ทุกข้อมี bake bake
bake bake หมดเลย bake อันสุดท้ายทุกอันเลย
อยู่ท้ายหมดเลย
แล้วหนูก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวลองดูวิธีแรกแล้วกันมันอาจจะเป็นแบบละลายละลายนมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหนูก็เลยอ่านดูใช่ป่ะ
อ่ะ
แล้วทีเนี้ยมันมีแบบละลายสองข้อ
ได้แล้วก็
มันมีละลายนมกับละลายอะไรสักอย่างสักอันหนึ่งอะ
อ่ะ
ทีนี้หนูก็นั่งอ่านใช่ป่ะหนูก็เอาอะไรขึ้นก่อนดีว่าแล้วหนูก็ไปดู choice ใช่ไหมมันก็แบบมันมีสองข้อเอาอันนี้ขึ้นก่อนอีกสองข้อเอาอันนี้ขึ้นก่อนก็แบบ จะเอายังไงอะจะเอายังไงอะ
สรุปจะเดายังไงเดาไม่ได้เดายาก
อ่ะก็เลยโอเคงั้นมาดูอันกลางแล้วกัน
อ่ะ
<laughs> แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆใช่ป่ะก็ตอบไม่รู้ว่าถูกไหมแต่ก็ตอบไป
อ่ะ อ่ะ
นึกออกไหมถ้าสมมติว่าเราไม่ตอบเงี้ยโอกาสที่ที่จะถูกมันก็มีแค่แบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะแต่ถ้าเราตอบไปสักข้อนึงก็มีโอกาสถูกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไง
อืม ใช่เหรอ
ใช่ไหมใช่ดิก็มีสี่ข้อสี่ choice
อ๋อยี่สิบห้าเซนอ่ะ
อ่า สงครามกรุงโรม
ทำไม
สงครามโรมันอะไรก็ไม่รู้อะแบบ อะไรก็ไม่รู้แบบสงครามเกี่ยวอะไรกับหนูยังไม่รู้เลยคืออังกฤษใช่ปะเรื่อง tense อะไม่ออกเลย หนูก็ไม่รู้หนูอ่านแบบ tense มา tense นี้ tense past tense simple past simple present simple เพื่อ ไม่ออกเลยคือถ้าน้องๆปีหน้าใช่ไหม ไม่ต้องอ่าน tense หนูไม่ต้องอ่านลูก หนูไม่ต้องอ่านหนูอ่านสารคดีสัตว์โลกมาเลย สารคดีต่างชาติหนูอ่านมารับรองที่ออกเรื่องออกฟอร์ดด้วย
เขาบอกทำไม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นออกฟอร์ดเหมือนวิจัยอะไรออกมาสักอย่าง
ทำไม
<laughs> หมดคำจะพูด แล้วหนูก็ค้นพบว่า ไอ้ที่ยากกว่าการทำข้อสอบคือ อะไรรู้ไหม
อืม
การแกะแม็กค่ะ
ทำไม
คือแม็กที่มันเย็บอยู่กับตัวข้อสอบคือแบบ อันใหญ่มากแล้วแกะยากมากเหมือนแบบไม่อยากให้หนูสอบอะนึกออกปะ
เออ
คือแบบคือแบบมันไม่ต้องแม็กขนาดนั้นก็ได้ไหมอะแค่กรรมการบอกว่ายังไม่ต้องเปิดนะก็ไม่มีใครกล้าเปิดแล้วไหมอะ
คือ นอกจาก
นี่แบบโอ้โหแม็กมาซะแบบ
คือแบบว่านอกจากจะจะรู้จะเก่งเรื่องรอบตัวเก่งเรื่องนู้นแล้วแล้วต้องเก่งวิชาแกะแม่งอีก
ตก เวลาทำข้อสอบนะคะต้องมีเล็บไว้สักนิ้วนึงอะ ต้องมีเล็บไว้สักนิ้วไว้
นิ้ว เล็บหัก ช่วยเล็บหัก โอ้
ใช่ แบบโอ้ยสงสารนิ้วตัวเองมากเลยกว่าจะแกะได้ได้กินเวลาไปเกือบสิบนาทีแบบแกะยากมากฮะ
อ่ะไม่แกะไม่ได้ ไม่แกะไม่ได้
ไม่อ้าวไม่แกะแล้วหนูจะทำข้อสอบยังไงอะ
แม็กดูมันอยู่
ใช่มันเป็นแบบ เป็นยังไงเป็นกระดาษอะเป็นสมุดอะเหมือนสมุดอะเปิดอย่างเงี้ยแล้วก็แม็กแม็กตรงเนี้ย
อ๋อให้เปิด ปิดไว้ไม่ให้เปิดอ่าน
ปิดไว้ไม่เปิด
อ๋อ ก็คือต้องรอเวลาแล้ว
ใช่ต้องรอเวลาคือเขาแค่แบบบอกคือแค่ครูเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะก็ก็ไม่มีใครกล้าเปิดแล้วถูกปะ
อ๋อ เออ
เออกลัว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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนช่วงที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะให้เราแกะเลยเพราะเวลาเราแกะเสร็จปุ๊บมันจะถึงเวลาเปิดพอดี
ใช่ใช่ใช่ ทำไมหนูคิดไม่ได้ก็มีแค่นี้แหละค่ะที่จะมาบ่นจริงๆมันอาจจะมีอีกก็ได้แต่ว่าหนูจำได้แค่นี้ไงโจทย์อะแล้วถ้าแบบมสามคนไหนอยากจะมาบ่น onet นะคะก็สามารถแบบบ่นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยหนูไปนั่งอ่านตลกดี ก็เป็นว่า onet นะคะมสามนะคะ อย่าไปอ่านค่ะเทนอย่าไปอ่านเทนอย่าไปอ่านอะไรที่แบบสูตรพื้นที่ปริมาตรไม่ต้องอ่านค่ะไม่สอบค่ะไม่สอบไม่สอบ
สรุปคือ
สอบสอบอีลูกเกดกับอีไส้ครีมค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาที่นั่งนั่งติวกันหลายๆวันนั่งอ่านมัน
อยากได้เวลาคืนมากเลยค่ะ
ออก
คือแบบ
ออกกี่ข้อเอากี่ข้อมีสักข้อไหม
โอ้ มันก็มี
นับข้อได้ไหม
วิชาการก็มี
อ่าอ่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่เราอ่านไปเราอ่านไปทั้งหมดอ่านไปหลายๆวัน ที่เราอ่านไปออกสอบกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ยากเลยอันนี้ คือ
ประมาณกี่ข้อที่
ที่ที่หนูอ่านอะไม่ค่อยมีเลยส่วนใหญ่จะเป็นความรู้รอบตัวหมดเลย
เอาที่อ่านเนี่ยที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะเสียเวลานั่งอ่านหนังสือเพื่อ onet หรือเปล่า
ไม่พี่พูดเลยไม่ไม่ควรอ่านมากๆปีที่แล้วปีที่แล้วอังกฤษ
ใช่เหรอ อ่า
ออกม้ายูนิคอร์น
อ่า
เป็นม้ายูนิคอร์นปีนี้ออกตัวนิ่มที่มีเกล็ดสงสัยมันก็ว่าปีหน้ามันจะเป็นแบบม้านิลมังกรหรือเปล่าเป็นทั้งม้าทั้งเกล็ดเลย ถ้าออกนี่พีคเลยนะ จริงๆ
แล้วเพื่อนเพื่อนทำได้กันหมดไหม
โอ้มันก็มาบ่นเหมือนหนูนี่แหละ
ผมว่า
เนี่ยหนูเป็นตัวแทนเด็กนักเรียนม .สาม เลยที่ออกมาบ่นจริงๆ ถ้าทุกคนได้แบบไปดูแฮชแท็กทวิตนะ แบบโอเน็ตโอเน็ตหกสองลองไปดู มีแต่คนด่าไอ้ตัวนิ่มเนี่ย
แฮชแท็กโอเน็ตหกสอง
ทุกคนจดจำหน้าไอ้ตัวนิ่มไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์แล้ว มันจะไม่มีอยู่บนโลกนี้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
จะโดนเด็กมสามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ก็ทำให้พวกฉันดูโง่อะ
ทำไมผิดอ่ะ
คือคือคือหัวอกคนที่แบบสอบม .สาม สอบ onet ม .สาม ปีนี้ใช่ป่ะจะเข้าใจเลยสำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่อินอะไรใช่ไหมแต่คนที่ไปสอบจะเข้าใจไว้ว่าเอาอะไรมาออก เข้าใจไหม อังกฤษนี่แบบ
อืม
ใจอยากบ่น มีแค่นี้แหละค่ะที่จะมาบ่นจริงๆมันอาจจะมีอีกก็ได้แต่ว่าหนูจำได้แค่นี้ไงโจทย์อะแล้วถ้าแบบมสามคนไหนอยากจะมาบ่น onet นะคะก็สามารถแบบบ่นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยดูไปนั่งอ่านตลกดี ตลกดี โอเคค่ะบ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะจะได้แบบว่าดูคลิปใหม่ได้แบบคนแรกเป็นแรกอะไรแบบนี้บ๊ายบายไปแล้ว